นี่มึงหลบหน้ากูเหรอ
เปล่า ใครหลบหน้า หลบหน้าตอนไหน
รู้อยู่แก่ใจอะ
โทษนะ ไปหลบหน้าตอนไหนไม่ทราบ ก็วันนี้พี่ไม่มีซ้อมไม่ใช่เหรอ พี่ไม่โทรมากูกลับหอดิ งงอะไรปะเนี่ย
นี่ แล้วมึงไม่คิดจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยเหรอ ฮะไอ้อาร์ม
เฮ้ย ใครกันแน่รับผิดชอบวะ กูนั่งอยู่ของกูเฉยๆอ่ะ พี่มาจูบ
อะไรตุ่ๆวะมึง
เออ
ไม่ไม่ไม่ พี่แหละเอาปปปากเข้ามาโดนปากผมก่อนอ่ะ
แล้วมึงจะให้กูรับผิดชอบยังไง มึงจูบกูคืนไหมล่ะทางนั้นอะ
อ่ะ
เฮ้ย หยุดเลยนะ ไม่ต้องอ่ะ ไป
อะไรตูบคืนวะ ตูบคืนหมาป่ะมึงโต๊ะมันเบี้ยวอ่ะ
ผมไม่ถือสาแล้วกัน ถือว่า วันนั้นเราเมา เมา เมาสารเคมีในแลบก็ได้อะ
แต่กูถือ เรื่องเนี้ย กูไม่ยอมหรอกนะไอ้อาร์ม
สมองกลับปะเนี่ย ใครกันแน่ที่ต้องไม่ยอมอะถ้ามองกันจริงๆอะกูเป็นฝ่ายเสียหายนะเว้ย
กูเสียหายเหมือนกันนั่นแหละ
เสียหายอะไร ไม่เสียหายเลยเลย ผมโดนพี่จูบนะเว้ย
ก็ ก็มึงทำกูหวั่นไหวเหมือนกันนั่นแหละ
เสียหายนะ หัวใจกูอะ
อะไรของมึง
ใครขึ้นปะเนี่ย พูดอะไรไม่เห็นเหมือนพี่อาร์ที่กูรู้จักเลย
ปุ่นส่งที่อยู่พี่ตะวันมาให้กูแล้วอยู่ทะเลใกล้กรุงเทพนี่แหละพรุ่งนี้เจ็ดโมงกูไปรับหน้าหอ
ค้างหนึ่งคืน เตรียมเสื้อผ้าด้วยล่ะ
ไปละ
พูดอะไรไปวะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ใช่พี่อาร์คปะวะ หรือว่าจะเป็นร่างอวตารวะ เฮ้ย หรือกูวะที่เป็นร่างอวตาร โอ๊ย เจ็บนี่วะเฮ้ย ไม่ใช่ดิวะ จะใช่ได้ไงวะ หรือกูโดนผีหลอกวะ เฮ้ย
เฮ้ย
กินเข้าไปจะได้โต